สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราก็พา ท่านผู้ชม ลงไปเที่ยวทะเลกันอีกนะ เพราะว่าอากาศมันจะไม่ค่อยร้อนมาก เพราะช่วงเช้าก็น้ำจะเริ่มลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพา หลานๆไปลากปลากัน เครื่องมือพร้อม อวนตะข่าย ตะข่ายพร้อมแล้วไปเที่ยวอากาศ บางทีก็ร้อนบางทีก็ไม่ร้อนคือว่าเอาแน่ไม่ค่อยได้มันจะบางทีก็มัวมั่งแต่ว่าบางทีก็แดดจะจ้ามาก คือว่า อยู่ว่างๆก็เดี๋ยวลองไปไปดู สักหน่อย หาปลาทำกับข้าวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ ก็ตามภาษาบ้านๆครับแต่ว่าไปไหนก็อย่าลืมนะครับนี่ครับใส่ใส่แมสด้วย <laughs> ต้องใส่แมสด้วยตอนนี้ต้องระวังกันเยอะเลยสวมแมสไป ถ้าว่าลองไปไปในน้ำแล้วก็โอเคแต่ว่าคนอยู่ข้างบนก็ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆกันก็ อย่าลืมนะครับป้องกันหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้มองไม่เห็นของพวกนี้มันอันตรายเป็นแล้วมันก็ ถึงจะไม่ ถึงไม่ลำบากมันก็มันต้องกักตัวมันจะเสียเวลาในการทำงานนะครับ ว่าเราก็หากินแบบบ้านๆพยายามหลีกเลี่ยงที่ว่า มีคนเยอะอะไรพวกนี้ เราก็ พยายามรักษาตัวเองไว้หน่อย ว่าไม่รู้ว่าจะรอดกันไปถึงไหนนะครับ ผมก็อยากจะให้มันหมดหมดไปไวๆอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวก็จะออกไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ทะเลนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลงมาถึงทะเลแล้วครับก็มาดูแล้วมีปลาขึ้นอยู่ปลาขึ้นก้อนใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับมันจะมองไม่เห็นมันจะอยู่ไกลไปหน่อย มันจะมองยากเพราะปลามันจะขึ้น ปิ๊บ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  วันนี้ก็มาหลายคนมาเล่นน้ำพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันด้วย ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับอากาศก็ไม่ค่อยร้อนกำลังน่าเล่นน้ำก็เริ่มจะลง น้ำก็ใสดีครับน้ำน้ำจะใสไปหน่อย แต่ว่าปลาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่าก็เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ หากับข้าว อาจจะมีมั่งแต่ว่าถึงไม่มั่งมีก็อาจจะได้กินมั่งอะไรมั่งแบบเนี้ย ก็ต้องลองดูเดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมจะพา วนไปไปซิ่งนู้นสักหน่อยเพราะว่าปลามันจะอยู่ไกลมากเลย โอเคครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะครับปลาขึ้นก้อนกำลังสวยเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรไม่รู้ลองดู อยู่ครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ารู้รู้รู้ผลเดี๋ยวสาวอวนก่อน เดี๋ยว สาวอวนนักหน่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมเต็มเต็มเต็มแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยหลังเขียว หลังเขียวครับเต็มอวนเลยเต็มอวนเลยงานนี้ น็อกเลยน็อกเลย น็อกเลยเดี๋ยว โอ้โหหลังเขียว โอ้ยตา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 ยหลังเขียวล้วนๆ โอ้ย ท่านผู้ชมดูดิโอ้ยตายงานนี้ ถ้าเป็นปลาทูรวยอีก เป็นหลังเขียวหลังเขียว ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูวงที่สองนะครับตอนนี้วางข้างท่อเพราะว่าเขากำลังวางท่ออยู่เดี๋ยวลองดูไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่า ลองดูอีกสักยกนะครับ ไอ้ปลาไอ้นั่น ครับ วงที่สองครับไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่า <laughs> วางไว้แล้วเพราะมันใกล้ๆกันกลัวปลามันจะหนีไปไกล เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมสาววนก่อนนะครับ เพราะว่าวงที่สองนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมั่นใจ ครับทีนี้ดูวงที่สามครับวงที่สองฟาวไปแล้วเอาวงที่สามดูกันใหม่ไม่รู้ว่าจะมีตัวอีกเปล่า <laughs> เพราะน้ำมันใสเหลือเกินได้วงแรกวงเดียวดูครับเอาสักอีกอีกสักวงหนึ่ง
พี่เล็กยังลอยได้เลย
ว่ายเป็นแล้วอ่ะ เล็กว่ายเป็นแล้วอ่ะ
ทำไมน้อย
ตัวพี่อะตัวพี่อะนอนราบ นอน น้ำจะเข้าหูมันไม่เข้า นอนลงมาให้น้ำจมเออ อย่างเดียว พี่อะดีขึ้นมาเอ็นตัวหัวไม่ต้องกระโดด เอาทำอยู่อย่างนั้นนะให้มัน อายเด็กวะเนี่ยอายเด็กวะเนี่ย
ขนาดขนาดล้นหัวคอนั่นนะ
อยู่ตรงกลางตัวขึ้นไงตูดตูดร้อยลงที่เราจะปลุกอย่างนี้สิลงให้มัน เนี่ยเวลาพี่อ่ะพี่ลอย ก่อนข้างนึงแล้วก็ อืมแล้วก็ พี่ก็แล้วเราก็ไม่ไม่ต้องว่ายเลยไม่ต้องอะไร แล้วพี่ก็ตีขา ฮะ โอ้ย หงายท้องอย่างนั้น
รอบหน้ารอบหน้า
ตัวเองง่ายที่สุดสำหรับว่ายน้ำเป็นแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ คนที่ว่ายน้ำไม่เป็น เวลาเวลาขาตึงก็ถ้าปั้มหน้านี่จมอย่างเดียวเลย
อะไรตูดยังไม่ขึ้นมาเลยเล็ก
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตูดจะไม่ขึ้นมาเลยเล็ก ยังยอม
เออ
นี่น้องทำได้เพราะว่าน้องน้องพยายามไงพยายามบุก
เอาขาขึ้นมา
ความพยายา
กลางแขนเออแล้วพี่ก็บีบตัว
ม ที่จะอ้า
แล้วแต่แล้วพี่ก็นอน
น้อง อย่าเอาตูดกดลงไป
ครับเรามาดูวงที่สามนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่าว่าน้ำมันจะ นิ่งน้ำใสแรงน้ำใสอยู่ ลองดูก่อน ไม่รู้ว่าจะมี มีตัวสักกี่ตัว
ป้า
ท่านผู้ชมวงสุดท้ายแล้ววงที่สี่แล้วไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า กลับบ้านแล้วแดดมันร้อนน้ำใสแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ว่าจะมีหรอมาลุ้นนะมาลุ้นเรามาลุ้นกัน ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า แดดจะร้อนแดดร้อนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวสาว ถือว่า สี่วงก็ได้ได้วงแรกวงเดียวครับเพราะว่าวงที่ที่สองที่สามที่สี่ก็ไม่มีตัวแล้ว เพราะว่า น้ำจะใส เพราะช่วงนี้ น้ำจะใสไว ก็ยังที่ว่ามาเล่นน้ำกันสนุกสนาน เล่นน้ำกัน พาเด็กๆมาเล่นน้ำหลานๆมาเล่นน้ำกัน แต่ว่าลมก็พัดเย็นๆหน่อยนึง เพราะว่าหาดทรายมันจะร้อนหน่อยแต่ว่ามีมันก็มีร่มร่มสนให้พักนะครับร่มสนป่าสนป่าสนจะสวยมากเลย อากาศจะดีมาก แต่ว่า น้ำน่าเล่นครับน้ำจะใสครับช่วงนี้น้ำจะใสมากเลย นี่ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูน้ำน้ำจะใสมากเลย น้ำจะใส ใสน่าลงเล่นเลยเด็กๆอ่ะกำลังสนุกเลยช่วงนี้ เดี๋ยวก็ จะกลับแล้วครับเพราะว่ามัน อากาศมันก็เริ่มจะร้อนแล้วเพราะว่ามันมันเที่ยงแล้วเริ่มใกล้เที่ยงแล้วเนี่ยใกล้เที่ยง เพราะว่าไงก็ เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานอีก เข้าเข้ากลางคืนเพราะว่าจะลากช่วงเย็นๆมันก็ลากไม่ได้อะมันยังไงอะมัน รอไม่ได้เพราะว่าเรามีงานทำอยู่เพราะมีงานทำอยู่ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดูปลากระบอกได้มาตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่ตัวเกือบเป็นกิโลอ่ะ เพราะมันไม่เข้าปลามันหลงเข้ามาตัวเดียว เดี๋ยวท่านท่านผู้ชมดู นี่ครับ นี่ มันจะเป็นปลากระบอกใหญ่นี่นี่นี่ผมต้องการไซส์นี้เนี่ยท่านผู้ชมนะ ประมาณสองตัวโลหนึ่งสองตัวโลหนึ่งอ่ะเนี่ยกำลังน่ากินเลย แล้วก็พวกปลาเนี่ยไอ้ปลา เขาเรียกว่ากระทงปากแดงเนี่ยแกงกินอร่อยมากเลย นะครับวันนี้ก็ได้แต่ปลาหลังเขียวคือวันนี้ก็ได้ให้พอได้ถ้าว่าแกงก็ได้สักหม้อหนึ่งปลาหลังเขียวก็ทำอย่างอื่นก็ไม่อร่อยนอกจากว่าทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาสดอะไรพวกนี้น้ำจิ้มปลาสด น้ำจิ้มปลาสด หรือว่าแกงสับนกอะ โอเคครับ ก็พอแค่นี้ก่อนครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมในช่องของอำนาจสโตรี่นะครับแล้วก็หรือว่าช่องครัวสวนมะพร้าว สวนพร้าวครัวสวนพร้าวครับหรือว่า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็มาทำให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวเพราะว่าช่วงนี้ยังทำงานอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเพราะว่าหน้าปลามันยังไม่ถึงนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามารับชมหรือว่าติดตามนะครับ